ไปพบกับพรีเซนเตอร์คนแรกของ OSUKA คุณชาคริตแย้มนามค่ะ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้างคะวันนี้
ถือว่าเป็นโอกาสที่ได้ภูมิใจในตัวเองนะ เพราะว่าเราก็เป็นคนที่ทำสวนจริงๆ โดยเฉพาะOSUKAที่เป็นเครื่องมือไฟฟ้าที่ไร้สายไม่ต้องใช้น้ำมันนะผมว่ามันตอบโจทย์กับยุคสมัย แล้วอีกอย่างหนึ่งคือไม่ได้ใช้เฉพาะที่สวนใช้ที่บ้านด้วย
ก่อนอื่นนะคะทำไมถึงเลือกคุณชาคริตเนาะ
นะครับเพราะว่าผมเองก็ติดตามพี่ชาคริตมาตั้งแต่เด็กใช่ไหมฮะเห็นพี่เหนื่อยเห็นพี่ใช้เครื่องตัดหญ้าน้ำมันแล้วแบบว่ามันดูหนักเกินไปก็อยากให้เขาได้ใช้นะครับในสินค้าที่มันตอบโจทย์สินค้าไร้สายใช้งานง่าย
ถูก ครับ
enjoy ต่อการทำงานเราใช้งานเสร็จเห็นพี่คิดยิ้มแย้มภูมิใจนะในงานที่เราทำมาเนี่ยฮะอันนี้นี่เป็นเหตุผลที่ทำไมเราถึงเลือกใช้พี่ชาคริตเป็นพรีเซนเตอร์คนแรกนะครับของวงการเลยครับ
ค่ะ อืม
ใช่ครับ
แล้วเป็นไงบ้างคะพอทาง OSUKA ติดต่อมา
ยิ้มสิครับผม คือมันไม่ใช่แค่อุปกรณ์ที่แบบไว้ใช้ตัดหญ้าตัดกิ่งไม้อย่างเดียว มันมีทั้งสว่านมี gadget เขาเยอะมาก
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของ household ทุกอย่างที่เราใช้ในบ้านที่เรานึกถึงมันตอบโจทย์มากๆอยู่แล้ว และอีกอย่างหนึ่งคือเรื่องของน้ำหนักที่เบาลง คือดีไซน์ก็สวยแล้วก็สะอาดด้วย
เรียกได้ว่าเป็นแบรนด์ที่อยากร่วมงานด้วยเลยในทันที
ครับ ใช่
ทางแบรนด์มีแนวทางในการพัฒนาสินค้าหรือว่ากิจกรรมต่อไปยังไงบ้างคะ
ในการที่เราจะพัฒนาต่อไปแน่นอนสินค้าที่เราจะออกมาเนี่ยมันต้องให้มันง่ายเร็วประหยัดใช่ไหมฮะแต่พี่ๆที่เข้ามาคือก็มีหลายกลุ่มเราก็จะขยายแล้วก็มุ่งมั่นเพิ่มสินค้าเข้าไปให้มันครบนะครับ
ถ้าเป็นเครื่องไม้เครื่องมือพวกฮาร์ดแวร์แบบในยุคเดิมอะเวลาเห็นมันจะน่ากลัวนะอะไรอย่างเงี้ยแต่พอเป็นOSUKAปุ๊บมันปลอดภัยมันเป็นเครื่องไม้เครื่องมือที่สวยมาก
OSUKA แบรนด์ของคนไทย ผลิตจากคนไทยเพื่อคนไทยนะคะ